ล่องแพลำน้อยที่ร้องเพลงให้ฟัง เธอยังชมว่าถ้าเป็นนักร้องคงไม่ดังโอ้ยพี่คิดถึงเธอจังน้องแม่ควันอ่อน ฝากใจของพี่เอาไว้ที่สะพานทองสัญญากลับมาแน่นอนแม่ขวัญอ่อนเมืองทอง
เปลี่ยนสกอร์บอร์ดเป็นศูนย์ศูนย์ทั้งคู่เลยค่ะ
คิดถึงคน คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่ ไม่น้อยพี่จะขอเทพาจะยกขันมา
การนี่สีฟ้าใช่ไหมครับ อ๋อการออกเขียวๆเนาะ
อ่า ก็สวัสดีในช่วงบ่ายนะครับ พอฟ้าใหม่ก็ ปางพายเลยทีเดียวครับโอ้โหตอนนี้ราชบุรีลงมาในช่วงบ่ายนี่ค่อนข้างที่จะคึกคักครับ ไม่เข้านะครับลูกนี้ ทีมราชบุรีก็ยังเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนครับตอนนี้ ห้าจุดต่อศูนย์ จุดนะครับ คู่นี้ครับต้องการชัยชนะทั้งคู่นะครับ เพื่อเข้าไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ผู้ชนะคู่นี้ก็ไปชิงกับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งตอนนี้ยืน เป็นคู่ชิงไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหลูกนี้โยกสวยครับ ยังไม่จะจ่ายทะลุไหมครับลูกนี้โอ้โหเบอร์เลขเจ็ดนี่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างโอ้โหโดนฟ้าไปลูกนี้ยัง ยังคงบอลอยู่ได้ครับตอนนี้ ผู้ตัดสินก็
เกต เกต เนี่ยคือเกตไม่ถอย เข้าใจป่ะเกต เกตเกตฟังหน่อย
ผู้ตัดสินบอกให้สกรรมครับตรงนี้
ถอยดอกตัวเองลงมาดิ ไม่ได้ไปยืนค้างอยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นน่ะ
ช่วงบ่ายแดดค่อนข้างจะแรงครับ คู่ชิงชนะเลิศทั้งสอง คู่ก็น่าเป็นห่วงนิดนึงครับกลัวจะ โดน โดนฝนนะครับ ไปนะครับราชบุรี ลูกนี้จะกระแทกเข้าไปแม่หลุดนะครับหลุดจนถึงเส้นบนได้ครับเราไม่อยู่จริงๆครับ โอ้โห แกค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งครับตอนนี้
เกตเกตเกต เมื่อกี้มัน
เป็นกีฬาที่ค่อนข้างใช้กำลังและทักษะสูงทีเดียวครับ
พยายามจะต้องต้องฉีกออกก่อนดิ เดี๋ยวพอเวลาไปเล่นจริงเจอเขาจับเป็นน่ะเขาจับอยู่แน่นอนถ้าเล่นแบบเนี้ย
กติกาบอกเลยต้องใส่ฟันยางครับ
ไอ้เต้นเบอร์อะไร
เพื่อ save ครับขอเปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลขอะไรออก
เติมออกแล้วนะ
สิบเจ็ดออกครับ
เกมนะกายต้องคุมเกมนะ
เข้าได้เลยครับลูก
นิวไหวเปล่า ว่าต่ำๆพร้อมแบบข้ามสถานเลยข้ามสถานบอลเดียวบอล กายถอยกาย
ราชบุรีเตะโดโดโอ้ลูกนี้ไฟฟ้าไปก่อนครับราชบุรี โอ้ นี่หมายเลขแปดที่แกค่อนข้างที่จะ เร็วและแข็งแกร่งครับผู้เล่นหมายเลขแปดของราชบุรีครับ
ลุกกายต้องถอยมาเลยนะ ถ้าถ้าเกมจริงอ่ะ ต้องถอยถอย เอาไปเล่นกายเข้าไปเล่น กายกาย ใส่จากทางนู้นมา
โอ้โห สำหรับกีฬารักบี้นี่ต้องยอมรับว่า ต้องมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยแน่นอนครับ พอแข่งติดๆกันนี่นะครับ ร่างกายจะทนไหวไหม
จืดขำหน่อยจืดจืดจืดสติไว้หน่อยเบอร์แปดก็ถอยเสื้อจืดตามตามจืดตามตาม ชนะไปตามตาม
หลุดนะครับลูกนี้โอ้โห สาวยาวๆเลยโอ้ฟ้า ไม่อยู่ครับเอาแกไม่อยู่จริงๆครับ โอ้โหแกทั้งไวทั้งคล่องครับ เล่นหมายเลขเก้าอีกหนึ่งท่านครับ เตะเปลี่ยนก็ให้หมายเลขแปดครับเป็นคนเตะ ทุกลูกครับมีความหมายทุกลูก
เป็นเบอร์สิบสี่ครับ
เปลี่ยนครับทีมราชบุรีได้สิบสี่ออกครับ โอ้โหเตะเกือบเข้าครับตรงนี้ มุมแคบๆครับโอ้แต่เตะดีครับผู้เล่นหมายเลขแปด คู่นี้ต้อง ทั้งเซฟกำลังครับเพื่อเอาไว้รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมใดแข็งแกร่งทักษะดีกว่าก็ได้ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะไปทำการแข่งขันที่ กระบี่เกมนะครับ มีแค่หนึ่ง ทีมเท่านั้นครับ พื้นที่มีให้แค่นั้นครับ ต่างคน ต้องคว้าชัยให้ ชนะเลิศให้ได้นะครับ โอ้โหดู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 มาโอ้โหโดนอ้อมล้อมแต่ยัง เก่งตัวไว้ได้ครับ ลูกนี้จะลุยครับลูกนี้โอ้แกก็ลุยไปจนได้ครับ โอ้มาช่วงบ่ายนี่ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวครับสำหรับทีมราชบุรีนะครับ ไปทำเนื้อทำตัวมาค่อนข้างจะดีครับ มาสู่รอบบ่ายนี่โอ้โห ลุยแหลกเลยทีเดียว หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ แต่แต่แต่
ใช่ ตัดออกแล้วแต่ถ้าถ้าประหยัดแบตก็ก็ดูในจอนี้ ก็คือมันลง สายมันสั้นไปนิดนึง ยี่สิบแล้วใช่ไหม
ในครึ่งหลังครับราชบุรีจะเป็นฝ่ายเตะลูก ให้ทีม กาญจนบุรีครับ เป็นฝ่ายเล่นก่อน วิ่งออกเลยสวยครับ เตะเปิดโด่งโด่งควบมายังติดอยู่ที่ราชบุรีโอ้โหหมายเลขเก้านี่แกคล่องแคล่วดีเหลือเกินครับ เอาแล้วตั้งลำใหม่ครับตั้งขบวนยุทธกันใหม่ครับตอนนี้ เริ่มเข้าสู่ลายของตัวเองใหม่นะครับ นี่ครับเริ่มถ่ายบอลไปเรื่อยๆครับ โอ้โหหลอกมาสวยครับหมายเลขแปดหมายเลขแปดหมายเลขแปดให้ครับโอ้โหจะสุดไหมครับลูกนี้ ว้าบลูกนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ หมายเลขแปดออกครับ ของทีมราชบุรีเปลี่ยนเป็น ครั้งที่สามนะครับหมายเลขแปดครับราชบุรี โอ้เตะค่อนข้างที่จะแม่นเลยทีเดียวครับ ช่องนั้นเตะยากครับแกเตะเข้าไปได้ ลูกนี้โอ้โหรับ เข้าสองโอ้โหลูกนี้ จะลุย ไม่ได้ครับราชบุรี ไม่ยอมให้ลุยง่ายๆนะครับ เป็นกีฬาที่ ค่อนข้างที่จะปะทะกันรุนแรงครับแต่นักเตะก็ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับ ส่วนบางชนิดกีฬาที่มีการปะทะครับยังน่าเป็นห่วงครับ โอ้ให้มาสวยครับ หมายเลขยี่สิบที่ลงไปมาโอ้ดึงจังหวะหลอกลูกนี้สวยๆเอาแล้วครับไปแล้วก็ไปแล้วไปไปไป เอาละวะ โดนลุมครับตรงนี้ตั้งกันใหม่ครับราชบุรีถ่ายออกไปทางด้านซ้ายครับเข้าลายของตัวเองอย่างครับวิ่งเลาะไปเรื่อยๆโอ้โหลูกนี้มันไม่เข้ามือครับยังไม่พ้นราชบุรีไปเลขเก้าไปอีกแล้วจ้า เอาละครับ ราชบุรียังค่อยทยอยขึ้นมาไม่เรื่อยๆจะหลุดไหมจ๊ะ โอ้โหโยกไปจนได้ครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเข้าไปวางทายได้อีกแล้วครับท่าน โอ้ กาญจนบุรีขอเปลี่ยนตัวครับ เอาเบอร์อะไรออกลูก เบอร์สามออกครับ เข้าได้เลยครับ เบอร์เจ็ดของราชบุรีออกเลยครับ เป็นครั้งที่สี่นะครับจังหวัดราชบุรี เอาละครับราชบุรีเตรียมตัวเปลี่ยนตัวครบห้าครั้งนะครับ ลูกนี้ผู้ตัดสินครับเป่าเป็นลูกฟาวล์ครับ
ชัดไหมนะรวย ชัดไหม กล้องใหญ่ชัดนะ ไม่รู้ไม่ได้ดู ชัดกว่าเมื่อวาน ไม่เมื่อวานกล้องนี้ไง นี่เปลี่ยนเป็นกล้องนี้เลย เมื่อวานนั่นเลยบอกมัวมัวแน่บอกงี้ ไม่เปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยไง
โอ้นี่นะครับต้องถอยให้ทันสิบเมตรนะครับ ซึ่งให้ฝ่ายตรงข้ามลุกขึ้นมาเล่นได้ก่อนนะครับ นี่ครับผู้ตัดสินก็จะสั่งว่าให้ถอยเลยครับถ้าไม่ถอยก็ถือว่าเป็นลูกฟาวล์ครับถอยให้ระยะสิบเมตรนะครับ โอ้ลูกนี้ อ๋อนี่ลงไปโอ้ยลูกนี้ มีการปะทะแต่ว่า ยังมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ ถึงจะปะทะแรงกันขนาดไหนครับตอนนี้โอ้โหทั้งสองทีมก็ถือว่าน้ำใจนักกีฬาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับ เป็นกีฬาที่ น่าจะทะเลาะกันมากนะเออแต่กลับกลายเป็น กีฬาที่มารยาทสูงเลยทีเดียวครับ ถ้าเป็นฟุตบอลแล้วรับประกันเลยครับ หลุดออกไปครับราชบุรีทางด้านซ้ายครับ เลาะเลาะเลาะโอ้โหดูความคล่องตัวของแกครับ โอ้ยระวังนิดนึงครับ หมายเลขสิบสองครับทีม ไปเรียกเพื่อนเลยครับ กาญจนบุรีครับ เป็นตัวเป็นครั้งที่สองครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังครับ ก็ทีมจังหวัดราชบุรีครับชายครับ จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีม สมุทรสาครครับ นี่แหละครับ อีกหนึ่งทีมครับที่จะขับเคี่ยวกับสมุทรสาครครับคือทีม ราชบุรีครับ คู่นี้จะชิงกันตอนที่บ่ายสองครับเวลาบ่าย ผู้หญิงบ่ายสอง คู่ต่อไปนี่ก็ เป็นผู้หญิงนะครับตอนนี้ ต่อไปจะเป็น คู่ชิงที่หนึ่งครับในประเภทหญิงนะครับเพื่อจะหา ทีมที่ไปสู่รอบ สุดท้ายที่กระบี่เกมนะครับ ก็ระหว่างทีม เพชรบุรีครับพบกับทีมสมุทรสาครนะครับ เราจะให้เวลาอีกห้านาทีนะครับ โดยประมาณนะครับอีกประมาณเจ็ดนาทีครับเราจะลงทำการแข่งขันในเวลา บ่ายสองโมงตรงนะครับ ขอบคุณครับ